สนับสนุนโดย Gigabyte
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ it-reborn กับ Ben Unbox นะคะสำหรับวันนี้เรามี Gaming Mouse จากค่าย TT Esport หรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักกันดีในนาม Thermaltake นะคะ วันนี้เป็นรุ่นนี้ค่ะ TT Esport Black V2 Gaming Mouse Laser ว่ากันว่าค่ะเกมเมอร์จะสามารถเข้าสู่ยุคทองของการเล่นเกมได้เพียงแค่สัมผัสผ่านเมาส์ตัวนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเมาส์ตัวนี้มีดีอะไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูกล่องก่อนนะคะ กล่องถูกดีไซน์ออกมาให้เป็นสีดำ มีสัญลักษณ์โลโก้ TT Esport แล้วก็ Black V2 อยู่ทั่วกล่องเลยนะคะ ตรงนี้ด้วย ตัวกล่องนะคะเป็นแบบ Window Box สามารถเปิดปิดได้แบบนี้ ด้านปกก็จะเป็นฟีเจอร์ของเมาส์นะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเจ้า Black V2 นะคะ การดีไซน์ของ Black V2 ถูกออกแบบให้ใช้พลาสติกทั้งตัวนะคะ และสำหรับโทนสีที่เขาเลือกใช้เป็นโทนสีดำ มีทั้งดำด้านแล้วก็ดำ glossy นอกจากนี้ยังมีปุ่มสีแดงที่แซมเข้ามาให้เมาส์ตัวนี้มีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีตัวไฟเพิ่มขึ้นมาอีก 3 ตำแหน่งที่เป็นสีแดง ตำแหน่งแรกคือตรง scroll ค่ะ ไฟแสดงสถานะค่า DPI และก็ตัวโลโก้ TT Esport และสำหรับปุ่มกดของ Black V2 นะคะ ถูกดีไซน์ออกมาให้มีทั้งหมด 7 ปุ่ม ปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 ปุ่มที่ 5 ปุ่มที่ 6 และปุ่มที่ 7 นะคะสำหรับปุ่มคลิกซ้ายและคลิกขวาของ Black V2 นะคะ เป็นแบบ Omron Switch นะคะ ตรงกลางที่เป็น scroll นี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็กดได้ด้วยนะคะ และถัดมานะคะสำหรับปุ่มโปรไฟล์ เราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้สูงสุดถึง 5 โปรไฟล์ผ่านทางซอฟต์แวร์นะคะ และเลือกใช้ผ่านปุ่มนี้ สังเกตนะคะ กด 1 ที ไฟกระพริบถึง 5 ทีนี่ก็คือโปรไฟล์ที่ 5 นะคะ กดอีกที 1 ทีนี่ก็คือโปรไฟล์ที่ 1 เราสามารถเลือกใช้ทั้ง 5 โปรไฟล์ได้ผ่านปุ่มนี้ปุ่มเดียว และถัดมาในส่วนของปุ่ม DPI นะคะ DPI ของ Black V2 สามารถตั้งค่าได้ถึง 4 ระดับ เริ่มต้นที่ 100 DPI สูงสุดที่ 5,700 DPI นะคะ ลองกดดูนะคะ ไฟจะขยับขึ้นมานะคะ เนี่ยปรับอย่างเงี้ยได้ถึง 4 ระดับเลย และปุ่มมาโครนะคะ สามารถตั้งค่าได้ผ่านปุ่ม Back และก็ Forward 2 ปุ่มนี้ ตั้งค่าได้สูงสุดถึง 35 macro key ด้านหลังของ Black V2 นะคะ มีแถบกันลื่น 4 ตำแหน่ง ตรงกลางเป็นเลเซอร์ Avago เป็นเลเซอร์แบบไม่มีแสงนะคะ และที่สำคัญตรงนี้เลย เราสามารถปรับ adjust น้ำหนักด้วยตัวเราเองได้ผ่านตรงนี้สำหรับตัวลูกตุ้มนะคะ เราสามารถ adjust กันได้ง่ายๆด้วยการเทออกมาแบบนี้ ตัวเมาส์เปล่าๆนะคะ หนัก 115 กรัม และก็ตัวลูกตุ้มหนักทั้งหมด 22.5 กรัมนะคะ ตกเม็ดละ 4.5 กรัม สามารถถอดได้ จะถอดทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือจะเหลือไว้แค่ลูกเดียว 2 ลูก 3 ลูก เอาที่ชอบ เอาที่สะดวกเลย เนี่ย ก็เอามาใส่แบบนี้ ปิดฝา แล้วคุณก็จะได้ Mouse ที่มีน้ำหนักเหมาะสมกับคุณ เอาที่คุณถูกใจ สำหรับตัวสายของ Black V2 นะคะ เป็นสายถักสีดำความยาว 1.8 เมตร ตัวหัวนะคะ เป็น USB นะคะ สีทองเคลือบทองเลยนะคะ และก็มีสัญลักษณ์ TT ที่ตัวหัวด้วย สีแดง ค่ะ และต่อไปในสำหรับส่วนของอุปกรณ์ bundle นะคะ มีทั้งหมด 2 ชิ้น ตัวแรกเลยตัวนี้ ชุดคู่มือของ Black V2 ค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ bundle ชิ้นที่ 2 ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวซองใส่เมาส์ เวลาคุณออกไปข้างนอกบางทีคุณก็อยากรักษาเมาส์ของคุณนะคะ เก็บมันไว้ในนี้ เป็นโลโก้ TT Esport ข้างหน้าด้วย เท่ๆไหมคะ หลังจากที่เราได้รีวิวกันไปแล้วค่ะสำหรับตัว Black V2 ตัวนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาวก Black อยู่แล้วก็คงรู้ถึงประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นของเจ้า Black ตัวนี้อย่างแน่นอน แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยได้ลองใช้ Black นะคะ แนะนำให้ลองใช้เถอะค่ะ คุณจะมีประสบการณ์ที่ดีกับเมาส์ตัวนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ TT Esport แบรนด์ใจดีที่ส่ง Mouse ดีๆมาให้เราได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามและคอยให้กำลังใจ it-reborn ของเรานะคะ วันนี้เบนและทีมงาน it-reborn ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสาวก Black อยู่แล้วก็คงรู้ถึงประสิทธิภาพที่มันสูงสุดของสูงสุด <laughs> และสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณ TT Esport นะคะ ที่ส่งเมาส์ตัวนี้มาให้เรารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และ ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เอ้ย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้กับ it-reborn วันนี้เบนและทีมงานขอลาตัวไปก่อน อะไรมันกลับมา